สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ การเลือกตั้งคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดตั้งคำถามว่าคุณจะเลือกพรรค ที่โกงหรือไม่ แนวหน้าพาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่านิพิฏฐ์โยนหินสะกิดถาม พรรคโกงโคตรซื้อ จะเอาไว้ทำไม เนื้อหาใจความเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ นิพิฏฐ์อินทรสมบัติซึ่งเป็นแกนนำพรรคพลังประชารัฐได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ในหัวข้อที่ว่าเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองก่อน นิพิฏฐ์บอกว่าอย่างนี้ครับ ผมเนี่ยเชื่อในความเป็นมืออาชีพในการสืบสวนสอบสวนของปปช.นะครับ มีเด็กรุ่นใหม่เก่งๆทั้งนั้นแหละครับ ถ้าเกิดให้ผมเปรียบเทียบองค์กรอิสระทั้งหมดเนี่ยผมเชื่อพนักงานไต่สวนของปปช.มากที่สุด เขาเป็นคนหนุ่มคนสาวเป็นคนเก่งมีอุดมคติผมเชื่อว่าที่มีการร้องเรียนกันอยู่ว่าพรรคไหนทุจริตเนี่ยชาวบ้านก็รู้ครับ ย้อนไปดูอดีตสิครับเขามีความเป็นมาอย่างไร ขจัดพรรคทุจริตออกไปได้เนี่ยถือว่าท่านได้สร้างบุญคุณให้กับประเทศชาตินะครับ ถามใจท่านเองก่อนนะครับ ว่าบางพรรคซุกหุ้นหรือเปล่า บางพรรคมีผลประโยชน์ทับซ้อนหรือเปล่าใจท่านเองก็รู้ เอา้า ถ้ายังไม่แน่ใจเนี่ยตอนนี้ ท่านอยู่ใกล้ใครล่ะครับสะกิดถามเขาดูก็ได้ว่าพรรคนี้โกงหรือเปล่า รับรองครับร้อยทั้งร้อยเนี่ยบอกว่าโกงซื้อเสียงหรือเปล่า บอกว่าโคตรซื้อเลย แล้วท่านจะเอาไว้ทำไมล่ะครับ